มาเตือนภัยกันอีกแล้วครับบรรดาแอปเงินกู้ต่างๆนานาคุณผู้ชมครับอย่าโดนหลอกนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับโดนหลอกหนักถึงขนาดที่ว่าดูดเอาข้อมูลในโทรศัพท์ไปหมดไม่พอครับยังหลอกให้ถ่ายคลิปโป๊เปลือยส่งไปให้ด้วยครับ กลโกงของแอปเงินกู้ครั้งนี้เสียหายหนักเลยครับผู้เสียหายเปิดเผยผ่านรายการเอาให้ชัดทางช่องวัน31ของเรานี่แหละครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินด่วนก็เลยตัดสินใจเข้าไป search คำว่าเงินกู้ใน Google
อืม
แล้วมันก็มีแอปเงินกู้เนี่ยโอ้โหขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ
เพียบเลย
เธอก็จิ้มเอามาสักแอปหนึ่งอะหลังจากเลือกได้แล้วก็ไปดาวน์โหลดในมือถือสมัครไปแอปก็ให้กรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยันตัวตนแต่ทีเนี้ยไอ้ข้อมูลนี่แหละคุณผู้ชมมีทั้งสำเนาบัตรประชาชนอัดคลิปด้วยนะอัดคลิปยืนยันตัวตนระบุเลขที่บัญชีธนาคารถ้าผ่านแอปก็จะโอนตังเข้าบัญชีของคุณให้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่น่าแปลกใจครับหลังจากที่กดยืนยันการกู้เงินไปแล้วแอปเนี้ยที่เธอไปโหลดมาเนี่ยล้วงข้อมูลในมือถือเธอไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปรายชื่อผู้ติดต่อแล้วเอามาใช้ข่มขู่ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายหนี้คืน พี่อาร์ตเอกรัตน์ครับตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับเดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหายครับ เธอบอกว่าหลังกู้เงินมาก็ทยอยผ่อนจ่ายคืนตามปกตินะแต่ก็มีบางช่วงที่หมุนเงินไม่ทันก็ขาดส่งครับไม่นานครับมีใครก็ไม่รู้โทรมาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยมาจากแอปเงินกู้แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมจ่ายหนี้คืนจะติดต่อไปยังคนรู้จักผ่านไป 2-3 วันครับชายคนเดิมทักมาอีก เที่ยวนี้หนักเลยฮะ บอกให้เธอเนี่ยส่งรูปส่งคลิปตอนที่เธอสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองไปให้ แลกกับการปิดยอดหนี้เธอก็ตกใจตอนแรกเธอปฏิเสธแต่ก็ถูกตื้อแบบนี้หลายครั้ง
ค่ะ
แล้วก็หลอกว่าจ่ายหมอนวดยังได้แค่1,000นี่ใจดีให้ถ่ายคลิปรูปภาพแลกกับปิดหนี้ทั้งหมดให้เธอหลงเชื่อครับคุณผู้ชมเธอไปถ่ายคลิปส่งให้ปรากฏสุดท้ายส่งไปแล้ว
ค่ะ โอ้ อืม
หนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
อ้าว
หนี้ไม่ได้ถูกปิดนะครับสุดท้ายเธอถึงรู้ว่าเธอถูกหลอกครับ
ข้อเสนอมาว่าให้ถ่ายเป็นคลิปกับรูป
อืม
ขอคลิปหนึ่งคลิปความยาวประมาณ 2-3 นาทีกับรูป2รูปอะไรเงี้ยค่ะเป็นภาพเต็ม
อืม
เปลือยกายอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่หนูไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นมันก็ทักกลับมาอีกผู้ชายคนนี้แหละคนเดิมนี่แหละค่ะทักไลน์กลับมา มันก็ขอได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขอคลิปขอภาพแล้วเดี๋ยวเราจะปิดยอดให้เลยอะไรเงี้ยพอส่งคลิปส่งภาพมาเดี๋ยว หายเลยยอดจะกลายเป็น0 บาททันทีเดี๋ยวเราจะเคลียร์ยอดให้ทั้งหมด
แล้ว รอบนี้
ก็ยอม
แล้วมันจบไหม
ไม่จบ
มันทำยังไง
มันก็แบบว่า เอามันรู้ว่าเหมือนเราแบบร้อนเงินอะไรเงี้ยมันก็แบบว่ามาล่อซื้อภาพซื้อคลิปเรื่อยแต่คือหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำแล้วไงคะเพราะเรารู้ว่าเราโดนหลอกไปแล้วเราก็เลยไม่ได้ทำตาม
เออ
ใช่ค่ะ
ยอดเงินมันก็ยังอยู่ถูกไหม
ใช่
มันไม่ได้ปิดให้เราตามที่สัญญาถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วรูปภาพที่เราถ่ายไว้เรายังไม่ได้ลบออกจาก Google ภาพ Google Picture อะค่ะมันก็ดึงข้อมูลในนั้นได้ทั้งหมด เพราะว่ามันเชื่อมต่อมันซิงก์กันไว้
มันกลับมาพูดอีก
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
คือขอคลิปขออะไรอีกไหม
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
แล้วมันก็บอกไหมว่าไอ้ยังอยู่
ขอโทรขอวิดีโอคอลโทรด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
โอ้โฮ
แก๊งพวกนี้มันน่ากลัวจริงๆนะคืออย่าไปยุ่งเลยตั้งแต่แรกเนี่ยดีที่สุดไม่งั้นไม่จบง่ายๆแน่คุณผู้ชมทีมข่าวช่องวัน31เนี่ยก็ตรวจสอบเรื่องนี้พบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อพวกแอปเงินกู้เนี่ยนะคะเป็นร้อยราย
เออ ครับ อืม
ผู้เสียหายบางรายผ่อนหนี้คืนไม่ทันก็ถูกขู่ให้ถ่ายคลิปช่วยตัวเองบ้างภาพโป๊เปลือยบ้างเพื่อแลกกับการปลดหนี้หรือก็มีการโทรไปทวงหนี้กับคนใกล้ชิดจนถูกบีบให้ลาออกจากที่ทำงานก็มีเหมือนกัน
ครับ
เราสอบถามไปยังคุณฟ้าค่ะเขาเป็นมือปราบหนี้นอกระบบแอปเงินกู้เธอเปิดโปงเรื่องนี้นะคะว่าขบวนการมิจฉาชีพกลุ่มนี้มันมีหลายรูปแบบจริงๆคุณผู้ชมอย่างแรกก็คือให้เหยื่อนี่นะกู้เงินจากแอปโดยตรงแต่มันจะหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปทั้งหมดแล้วก็กู้ไม่ได้เต็มจำนวนด้วยแล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยแบบมหาโหดเลยค่ะนี่คืออย่างแรกหรือคุณผู้ชมเคยไหมเห็น
อืม
SMS ข้อความเนี่ยส่งมาทางมือถือโฆษณาต่างๆชวนทำธุรกิจบ้างพอเราหลงเชื่อไปก็จะหลอกให้โอนเงินซ้ำหลายรอบจนเงินเราหมดแล้วเงินกู้ที่เราหวังจะได้ก็ไม่ได้หรือแบบที่3อันนี้คือ romance scammer นี่เอาความรักมาล่อมาในรูปแบบแอปหาคู่นะคะชวนคุยลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราโอนเงินแล้วก็เชิดเงินหนีไปที่ผ่านมานะคะคุณฟ้ารับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายเป็นร้อยคนคุณผู้ชมกว่า
อืม
60% ใครตกเป็นเหยื่อบ้างมีทั้งข้าราชการ
ครับ
พนักงานรัฐวิสาหกิจชาวบ้านทั่วไปก็โดนเหมือนกันพวกมิจฉาชีพเหล่านี้คุณผู้ชมมันจะอาศัยช่วงที่เราแบบโอ้โหมันก็บังเอิญนะช่วงนั้นผ่อนหนี้ไม่ทันบ้างมาก่อกวนข่มขู่ประจานจนกว่าเราจะยอมจำนนเคสที่หนักสุดก็คือขู่ให้ถ่ายคลิปโป๊เนี่ยแหละคุณผู้ชมสุดท้ายไอ้พวกกลุ่มเงินกู้นี้มันก็เอาคลิปโป๊ไปปล่อยในโซเชียลต่ออีกประจานเราให้อับอายบางรายนี่เครียดหนักถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีค่ะ
อืม
คนที่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่วิ่งเข้าหาเงินเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ากู้แบบถูกกฎหมายมันยากมันช้า
อืม อืม
คือเราต้องรู้ก่อนถ้าเราจะไปกู้เนี่ย
ครับ
ไอ้พวกนี้มันจะแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์
อืม
ถ้าข้อมูลในโทรศัพท์เราไม่มีรูปภาพไม่มีเบอร์โทรไม่มีกิจกรรมไม่มีการโทรเข้าโทรออกมันไม่ให้กู้คือตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้นะอย่ากู้เลยนะเพราะว่า การกู้เงินในแอปพลิเคชันเหล่านี้ไอแอป7วันเนี่ยมันอันตราย เพราะว่ามันถูกแฮ็กข้อมูลในมือถือ มันจะให้พนักงานมันเนี่ยโทรไปก่อกวนไปใส่ร้ายเราเอาบัตรประชาชนเราไปประจานเอาชื่อเราไปใส่ใน Google เป็นพวกมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรารับมือตรงนี้ไม่ได้อะอย่าไปยุ่งโอนหลายๆครั้ง
นี่ฮะ ทีนี้เนี่ยคุณฟ้านะฮะบอกด้วยว่าถ้าใครเนี่ยตกเป็นเหยื่อแอปเงินกู้พวกนี้ถูกก่อกวนจนไม่มีทางออกนะครับสามารถไปปรึกษาได้ที่เพจมือปราบหนี้นอกระบบแอปเงินกู้นะมีเบอร์โทรฝากมาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
0648686987 นะซึ่งคุณฟ้านี่หน้าตาคุ้นๆนะ
อืม
คุ้นผมคุ้นเลยคดีของครูปรีชา
เออ
อดีตคนเคยเชียร์
อ่า
ครูปรีชาตอนนู้นนะฮะตอนนี้มาเป็นมือปราบ
อา อา
หนี้นอกระบบไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เคยแนะนำเอาไว้นะครับวิธีป้องกันมิจฉาชีพ
ที่สติหลุด ลนอะ
ที่แฝงมาในแอปเงินกู้เพราะว่าตอนนี้มันเยอะจริงๆนะครับก็คือไม่ควรยินยอมให้แอปเงินกู้เนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับหลีกเลี่ยงการกดลิงก์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเด็ดขาดโดยเฉพาะใน SMS ทุกวันนี้ยังได้อยู่เลยนะฮะ
เออมี
ควรอ่านรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขในการทำสัญญากู้เงินทุกครั้งอ่านให้ละเอียดไม่ใช่เห็นว่ามันเยอะเซ็นไปแล้ว
เออไม่อ่านเนาะ
หากการกู้ยืมใดที่ต้องโอนก่อนอันนี้เราเตือนกันเสมอนะ
เออ
ถ้าโอนก่อนอย่าไปโอนครับหลอกลวงแน่นอน
ค่ะ
และถ้าเกิดว่ามันพลาดไปแล้วล่ะเกิดความเสียหายไปแล้วโอนเงินไปแล้วแจ้งตำรวจในท้องที่ทันทีนะครับย้ำเตือนกันทุกวันครับคุณผู้ชมครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ